สังเกตว่าแปลงนาแปลงไหนที่ เราสูบน้ำใสเข้าไปปุ๊บแล้วมีปฏิกิริยาเลยคือจากเดิมเขียวปกตินี่แหละยืนต้นปกติเพราะดินมันได้รับออกซิเจนพอควรสมควร อ่า ไอกระบวนการปลดปล่อยอินทรีย์ธาตุที่อยู่ในดินก็สมบูรณ์อนินทรีย์ธาตุในดินก็สมบูรณ์ สิ่งมีชีวิตก็ดำเนินกิจกรรมของมันไปได้ตามปกติอย่างสมบูรณ์ทีนี้พอเวลาเราใส่น้ำปุ๊บปริมาณออกซิเจนจากน้อยอยู่แล้วนะจากน้อยอยู่แล้วนะ น้อยลงไปอีกพอน้อยลงไปอีกเอฟเฟกต์แรงเลย พอเอฟเฟกต์แรงสังเกตได้ยังไงต้นข้าวจะเริ่มมีอาการเหลือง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 แล้วก็เหลืองแล้วก็เหลือง เขียวก้านกระด้าง ใบสั้น พอคุยดูที่ราก รากข้าวเริ่มมีสีดำรากฝอยเริ่มมีสีดำ รากเมน เริ่มฝอเริ่มแฟบถ้าคุณเห็นถึงปัจจัยนี้เกิดขึ้นกับต้นข้าว ในช่วงที่คุณใส่น้ำ สัญญาณนี้ จะต้อง ระงับชะลอการใส่ปุ๋ยไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ทำไมเราถึงต้องระงับชะลอการใส่ปุ๋ยไปก่อน เพราะถ้าคุณยิ่งโยนปุ๋ยลงไปปุ๊บ มันจะยิ่งทำให้ความเป็นกรดสะสมตรงนั้นสูง พอสูงปุ๊บ ปฏิกิริยาการตอบสนองของต้นข้าว กับ ธาตุอาหารที่เราโยนลงไป ยิ่งไม่มีผลใดๆเลย โดยเฉพาะ ดินทรายและดินร่วนปนทราย สิ่งที่ผมพูดย้อนแย้งกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้เรียนรู้กันมาไหมครับ ย้อนแย้งสิ เพราะอะไรครับเพราะคำถามนั้นน่ะ มันเป็นตัวบอกว่าคุณไม่ได้ทำนาตามความรู้แต่คุณทำนาตามความเชื่อ ของการบอกเล่าต่อๆกันมา มันก็เลยเกิดวัฒนธรรมที่ผิดๆสะสมกันมาเป็นดินพอกหางงูจนถึงทุกวันนี้ ดังนั้นแล้วเรา ก็ควรจะมีกฎเกณฑ์ในการพิจารณา ปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญสำคัญ ในสโคปที่ผมอธิบายไป ข้างต้นครับคือคืออะไรครับ โครงสร้างคลอโรฟิลล์ปกติใบปกติไหม คลอโรฟิลล์ไม่ปกติยังไม่ต้องไปซีเรียส ใบออกปกติไหมสามสีใบไปเรื่อยไหมใบกลางปกติไหม นะใบกลางปกติ เสร็จปุ๊บมาดูสิว่าเมื่อเราใส่น้ำไปแล้วเนี่ย เว้นช่วงเวลาไปอย่างน้อยๆนะครับ เว้นช่วงเวลาไปอย่างน้อยๆสำหรับสภาพ ดินที่มีความอ่อนไหว ต่อออกซิเจนต่อสภาวะความเป็นกรดเป็นเบสสูง เป็นเบสไม่พูดถึงส่วนใหญ่ดินเราอ่ะจะเป็นกรดกรดสูงด้วยหลังจากใส่น้ำไปประมาณสิบวัน ต้นข้าวมีเอฟเฟกต์ใดเกิดขึ้นบ้าง ถ้าต้นข้าวเริ่มส่งสัญญาณไม่ดี นั่นแสดงว่ามันเป็นสัญญาณที่บอกว่าไม่เหมาะที่จะใส่ปุ๋ย เอาละ ในเมื่อมันไม่เหมาะที่จะใส่ปุ๋ยแล้วทำไงเดีย ทำไงได้อะ มันก็ยากนะการจัดการ ถูกครับ ดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมต้องหันลุกขึ้นมาพูดเรื่องการปรับโครงสร้างดินแบบบูรณาการไงครับ ถูกไหมครับ คุณจะเลือกได้ไหมล่ะ ไอ้แป้งนี่มีความอ่อนไหว เราไม่ใส่น้ำ เราไปใส่แป้งที่มันไม่มีความอ่อนไหว แล้วข้าวมันจะเจริญเติบโตเท่ากันไหมล่ะ นี่คือ ผลพวงของการปฏิบัติ ซึ่งมันย้อนแย้งกับวิธีที่เราอยู่ วิธีที่เราทำ มันก็เลยเป็นอะไรที่มันยาก แล้วก็มี condition เยอะแยะเลย แล้วมันก็ทำให้เป็นปัญหา สุดท้ายเราก็ไปพึ่งสารเคมีเข้ามาช่วยใช่ไหมครับ แล้วสารเคมีช่วยได้ไหมครับ ไม่ได้ ถ้ามันได้ มันจะมีคำถามมาทำไมเราว่าหลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้วสิบวัน ข้าวก็ไม่มีผลอะไรเลย ข้าวก็ไม่ไปง่ายเลย ข้าวก็ไม่มีกอเลย ข้าวก็ไม่โตเลย ข้าวก็ไม่ยืดเลย ข้าวก็ทรงใบก็ไม่มีไหมเลย ค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยเฉย เอ้ย เอ้ย เอ้ยอิงเนี่ย วิธีการที่จะจัดการปัญหานี้ทำอย่างไร ช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนการใส่ปุ๋ย ลด ปริมาณของมีเทน ที่อยู่ในดิน ลงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เติมออกซิเจนลงไปในดินให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้